สวัสดีครับพบกับแอดมินแทนนะครับผมกับหุ้นจีนเช้าวันที่ หก กรกฎาคมนะครับจีนเช้าแต้มนะครับเมื่อวานปิดเบิ้ลหนึ่งหนึ่งเช้านี้เปิดลบนะครับห้าสี่สองหกเก้าหุ้นแกว่งนะไปบวกแล้วลงมาลบใหม่ขอดึงเด่นนะครับ ศูนย์หนึ่งนะครับผม ถ้าศูนย์มานะครับสองศูนย์ครับ เก้าศูนย์แปดศูนย์นะครับ สองหนึ่งเก้าหนึ่งสามหนึ่งนะครับจับคู่หลักร้อยได้สามนะเน้นไปที่หนึ่งนะครับแอดแทนขอเพิ่มตรงนี้หน่อย อ่ะแปดหนึ่งนะครับตรงนี้ก็จะเป็นสามศูนย์ เน้นไปที่หนึ่งเนาะ สามแปดหนึ่ง ถ้านะครับ ถ้า ถ้าถ้าแปดไหลนะก็มีแปดศูนย์แปดหนึ่งก็ตรงนี้แหละครับนะ หลักร้อยใส่สามก็สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่งไปครับชุดเน้นสำหรับ หุ้นจีนเช้านี้นะครับ เอาเป็นว่าขอให้โชคดีสำหรับแนวทางหุ้นจีนรอบเช้าครับ